ใส่เหยื่อในเบ็ดได้แล้ว อืมเหวี่ยงลงไปแล้วพี่น้องจ๋า กว่าจะ กว่าจะเตรียมมันเหยื่อใส่อันใส่เบ็ดได้เด้ค่ะ เป็นชั่วโมงไหมคะ ข้อยบ่ได้เฮ็ดโดนแล้วพะนะ ลืมเพิ่นลืมว่าเฮ็ดวิธีใดจั่งซี้นะ สายเอ็นสายเบ็ดไหมคะ เชือกเอ็นน่ะ น้ำตื้นแต่ว่าปลาเยอะอยู่นะคะ ปลามาติดเบ็ด ปลามาใกล้เบ็ดแล้วเพิ่นว่า ที่จริง Lunee ก็พากย์สดๆในการทำคลิปเลยนะคะ แต่ว่าพอมาเปิดเช็คคลิปดู ปรากฏว่าเสียงลมแบบ โอ้โห ไม่ได้ยินแทบไม่ได้ยินเสียงพูดเลย ก็เลยต้องเอาเสียงต้นฉบับออกแล้วก็มานั่งเว้าใหม่นะ ก็บ่ได้บรรยากาศปานใดพี่น้อง เพราะว่าในคลิปนี้มีลุ้นนะคะ มีปลาสี่ห้าตัว จะมากินเหยื่อนะ บรรยากาศเช้าเช้าแดดอ่อนๆ ยี่สิบองศาค่ะ โดยประมาณวันนี้ เอามาลุ้นมาลุ้นนกตัวนี้ พอน้ำตื้นนกก็ มันบ่มีคลื่นแบบอันในทะเลเนาะค่ะ ในมหาสมุทรเนาะ มันก็เป็นคลื่นระยับระยับแบบเนี้ย นกก็จะมองเห็นเหยื่อ ใต้น้ำก็จะแบบนกนางนวลนะคะ ก็จะโฉบลงไปนะ จุ่มหัวลงไปไปดุไปดึงเอาไอ้กุ้งเอาปลามากินไหมคะ